สวัสดีเช้าวันพระค่ะ พี่ๆ FC ที่น่ารักของน้องแก้วทุกๆ คน မႂ်ႇသုင်ပၢႆးၸဝ်ႉၶႃႈ หรือว่า สวัสดียามเจ๊าค่ะ ปี้ๆ น้องๆ ของเฮา မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼွင်ႉဢူဝ်းၵႅဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈပႆဝတ်ႉၶႃႈ တႄႇမႃးၼႃးၶႃႈ မႃးထၢႆႇဝိဝ်းတႃႇလဵဝ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈပီႈๆ ၼွင်ႉๆ ႁဝ်းႁၼ် မၼ်းတေပဵၼ်ဝိဝ်းတီႈမူၺ်ဢႃႈၼေႃႈ မူၺ်မွၵ်ႇၼႆႉ ၵမ်လင်တေၶိုၼ်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ หรือว่ามันอาจจะ မၼ်းတေၸၢင်ႇႁၢႆၵႂႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ထၢႆႇဝိဝ်းတႃႇလဵဝ်ၼႆႉ ႁႂ်ႈပီႈๆ ၼွင်ႉๆ ႁဝ်းလႆႈႁၼ်ၶႃႈ။ တႃႇလဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ႈၶွင်ၼွင်ႉဢူဝ်းၵႅဝ်ႈၵေႃႈ လိူင်ယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးလႅင်ႇတႄႇၼႃးၶႃႈ။ ဝိဝ်းတႃႇလဵဝ်ၼႆႉ ၸွင်ႇငၢမ်းႁႃႉ။ วิวสองนาแต่เหลียวนี่จะงามมาก วันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันพระเนาะ น้องบัวแก้วก็คือไม่ได้ไปวัดนะคะ ก็เลยมานาแต่เช้าเลย ตอนนี้ก็คือเดินบนถนนนะเนาะ กำลังจะมาที่นา คันนาอันนี้ เพราะว่าน้องแก้วจะมาเกี่ยวข้าวที่นาตรงนี้ค่ะทุกๆ คน ข้าวก็เหลืองแล้วเนาะ แล้วก็มาถ่ายวิวบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มจากนาตัวนี้เลย คันนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้กับตรงนี้เนาะ ข้าวก็สีเหลืองทองอร่ามนะคะ พร้อมกับบรรยากาศหมอกหรือว่าเหมยนะคะ กำลังจะจางหรือว่ากำลังจะขึ้นไปบนฟ้าเหมือนเดิม <laughs> น้องแก้วก็ไม่รู้จะใช้คำไหนเนาะ นี่เลยค่ะ วิวสวยไหมคะทุกคนในวันนี้ นี่ต้องถ่ายแบบนี้ใช่ไหมคะ ถึงจะสวยงาม ว้าว สวยสุดๆ เลย สีเหลืองทองเลยนะคะทุกคน ดูสิ วิวสวยงามมาก นี่เลย ข้างหลังก็จะเป็นหมอกเนาะ ข้างหน้าก็จะมีวิวสวยๆ แบบนี้ ว้าว เป็นอะไรที่สวยงามมาก ดูแล้วสดชื่นตา ในยามเช้าเวลาก่อนทำงานนะคะทุกคน น้องแก้วก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเริ่มทำงานแล้วค่ะ ขอกำลังใจคนละไลค์ คนละแชร์ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ